มันว่าตบปะตบกับเพื่อนกูปะเดี๋ยวมันมาเลยแล้วหนูเลยว่าไอ้เหี้ยเย็นเย็น
พ่อมึง
นี่ไงอ๋อเหี้ยมัน
เด็กเนี่ยสามคนน่ะ
เอาเฮ้ย คืออะไรวะ สวย
พี่โอ้ยยืมผมได้นะพี่
เอาแยะ เงาแยะ ไอ้เหี้ยมึงดิวทุกทีมเลยไอ้เหี้ย
ทีมไม่ขาดมากยืมผมได้ครับพี่ ตัวเดิมไงไอ้เหี้ยมันก็จะด่ามึงรู้ไหมกูเดินออกไปเอาน้ำพูดกูว่าไงใครด่ากูอะไรอย่างเงี้ยแล้วกูคิดว่าเรื่องจะจบกูเอาน้ำแล้วกูเลยพูดไปเลยว่าเออไอ้เหี้ย กูมาเตะบอลนะไอ้สัตว์ใครเอาหมามาดูแล ไอ้สัตว์
โอ้เหนียวว่ะไอ้นั่นลืมอีกแล้วไอ้นั่น
พูดรอบแรกไล่ไม้ทักมาบอกกูเดินออกไปไม่พูดอีกรอบหนึ่งกูก็เลยพูดไปเลยกูไม่ได้มองหน้าหรอกกูก็เดินแล้วกูไปพูดว่าไอ้สัตว์มาเตะบอลนะไอ้เหี้ย สัตว์ใครพาใครมาดูแลหน่อยเดี๋ยวจะไม่ได้เตะบอลมาพาหมามาดูแลหมา
เนี่ยก็เลยไม่ได้เตะเลยไง นั่งคุมตารางเรา
มันไม่ได้เตะไม่รู้เป็นไร ไอ้แฮมอ่ะ กูไม่รู้หรอกว่าเหี้ยอะไรแต่มันก่อนหน้านั้นมันมีเรื่องกูก่อน
ทีมมันเต็มเปล่า
ไม่รู้นะแต่มันให้เพื่อนมันลงตอนแรกทีมมันขาดนะก่อนที่ได้จะมา กูเลยบอกไอ้เหี้ยเจ๊แม่พาใครมาไม่ดูแลคนของตัวเองเลย
โอ้
ไอ้เสื้อดำพูด
เพื่อนเพื่อนอีหมวย
เฮ้ยเสื้อดำอ่ะพูดใครด่ากูอะไรอย่างเงี้ย
ใครคือเสื้อดำ อ้าว
มันยังอยู่มันอยู่ที่โต๊ะปะ
เนี่ย
ถ้ามันไม่อยู่ก็แปลว่ามันไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้กูเห็นพวกมันเดินอยู่ตอน
กูเพิ่งเดินมาจากห้องน้ำกัน
แปลว่ามันไม่อยู่สรุปรองเท้ามึงสีดำกูเอาไปใส่นะเคน้อง
ใส่เหี้ยอะไรเดี๋ยวกูต้องใส่ กูบอกแล้วว่าหลงตัวเองตั้งแต่เมื่อคืน
เดี๋ยวกู ลุ้นมาใส่
หลงตัวเองกูบอก
พอเลย
แล้วนี่มึงไปไหนปะเนี่ย
ไป
กลับบ้านก่อนได้ปะ ตาม
โอ้ยเหนียวไอ้นั่น
ตัวแกล้งไอ้เหี้ยเสื้อดำอ่ะจำได้กูเดินไปมันก็
ลืมอีกแล้ว
ไม่กูอยากนั่งอยู่ตรงนี้
พูด โอเค
เดี๋ยวพี่ก็เป็นงิ้วพอดี
กูก็ปวดเหมือนกัน
พาไปปั๊มเถอะ ปั๊มไหน ปั๊มปตท อย่างน้อยห้องน้ำ ปั๊มปตทตรงไหนวะ ไอ้ตรงข้างบ้านอะนะ เออ
ทำไมเฮียมไปบางจากหน้าปากซอยที่ดีเฮีย
เอาโดน
เขาปิด
ห้องน้ำไม่ได้ปิด
เขาเลื่อนไอ้นั่นปิดมึงอยากเข้ายังไง
เอาดี
มันตลกมึงเหี้ย
ต่อไปทีมเราปะนะ
อะไรวะเนี่ยใช่ใช่ ถ้าออกคู่เราเจอทีมนู้นนะ
เฮียอะไรเมื่อไหร่กูจะหลุดจากวงโคจรนี่สักทีวะเนี่ยเขาชนะถ้าเป็นทีมอื่นไม่เจอบ้างวะ เฮ้ยมึงไม่มีน้ำใจเลยไม่เก็บบอลเดี๋ยววะ ดูที่น้องกูต้องเดินมาเก็บเนี่ย นั่งอยู่กับ
โอ้โหสวยจัด สวยเอ้ยเอ้ยโอ้โหต้น
เฮ้ยเหลืออย่างเดียวพี่เหลืออย่างเดียวจะจบสก้อร์พี่
เอ ย สวยทุกอย่าง ยากยากเอ้ยนอนลืมอีกแล้ว
เฮียนอนโดนแบบเดิมเลยเฮีย ทีมเราไม่ได้นะ
บ้าลูกเดียวเอง
ไม่ไหวบอกได้นะพี่ แล้วพอไม่ไหวบอกได้นะผมพอตัว กูดิวทุกทีมอ่ะ
เหลือ1 นาที โอ้ยเข้า
งั้นผมแต่งตัวอย่างนี้ต้องไปเล่นนะ
ได้แล้วแต่มึงอะอยากทำอะไรมึงทำเลย
เดี๋ยวตอนแข่งผมแต่งตัวอย่างนี้เลยนะ
ออกต่อไปเราเจอยะนี่ว่าถ้าออกอะ ถ้าไม่ออกคู่อะ โอ้ยสวย
เฮ้ย ไอ้เฮียหลุด เหลืออย่างเดียวคือเจาะ สกอร์ ยังไม่ออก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 ยัง
ยังไม่ออกยังไม่ออก อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
อะไร
เมื่อกี้เหลือ5 วิเอง
เฮ้ยพี่แบงค์วะเนี่ย
ไอ้แบงค์
เออพี่แบงค์
ไอ้เบสบอกเลยสองหลัง
สองหลัง ศาสนาบอก
อ้าวเฮีย
มึงจะด่ามึงด่านะนะให้กูพูด
โอเค
พี่แบงค์สวัสดีครับฟู
โอ้โหเกิน
ไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้ลื่น
มันไม่ได้ดีนะแม่งลื่น เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย สวย
ไอ้ยสวยมากลืมอ่ะ
เฮ้ยโคตรสวยลืมอ่านโทษ พี่แบงค์สวัสดีครับฟู
สวัสดีครับ
พอแล้วพี่ วันศุกร์นี้แข่งด้วยใช่ปะ พี่โดนผมแล้วผมพูดเลยถ้าพี่เผลอหันตูดได้ผมในสนามพี่โดนผมแน่ผมพูดเลย
ไม่เจอกัน
อ้าว
ไม่เจอ
วันศุกร์ไม่เจอเหรอแล้ววันอังคารมาไหม
วันอังคารจะเจอ
โดนเย็ดตูดแล้วหันหลังมา พี่ยะไปทีเราแล้วพี่
เอาเฮ้ยคนละทีม ลูกตาย เฮ้ย ออกเดี๋ยวเจอเนี่ยเจอยะ